Welcome welcome my friend มาอีกแล้วมาอีกแล้วเจ๊แมวทำอะไรทำอะไรอาหารเสร็จแล้วจ้ะที่รักจ๋ามาจัดจานกันเนอะ ก็มีเนี่ยจ้ะ อบอบมันฝรั่งกับปลาจ้ะเสร็จแล้วจ้ะ ออกมาจากตู้แล้วจ้ะอันนี้เอาเอาไว้นี่ก่อนจ้ะเดี๋ยวค่อยเอาออกเนอะเนี่ยเราก็มาดูอันนี้กันจ้ะ เจ๊แมวจะแกะเจ๊แมวจะแกะให้ดูเนอะ จัดจานจ้ะ เนี่ยจ้ะที่รักจ๋า เจ๊แมวจะแกะให้ดูเนอะว่า เขาหน้าตาเขาเป็นยังไงจ้ะ เห็นไหมนี่กำลังร้อนๆเลยจ้ะเพิ่งออกมาจากเตาอันนี้ปลาอันนี้มันฝรั่งจ้ะที่รักจ๋า มันฝรั่ง นะ คนละห่อกับสามีจ้ะ อันนี้มันฝรั่ง อันนู้นปลาจ้ะ อันนี้ปลาจ้ะที่รักจ๋า ปลา ปลาตัวน้อยๆจ้ะ อันนี้ปลาจ้ะที่รักจ๋ากับอะไร กับมันฝรั่งนะแล้วเราก็เอาผักมาจัดข้างๆเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะที่รักจ๋าเนี่ย ในน่าทานปะจ๊ะ อันนี้มันฝรั่ง อันนี้ปลาจ้ะ เนี่ยจ้ะ แล้วเจ๊แมวก็เอาผักใส่ข้างๆเลยจ้ะมีผักกะหล่ำนะ จับเอามือจับเนี่ยแหละจ้ะไม่มีปัญหามือสะอาดจ้ะที่รักจ้ะ แครอทแล้วก็ผักเอ็ม เก็บมาจากสวนจ้ะผัก เนี่ยจ้ะที่รักจ๋าเนี่ยเสร็จแล้วอาหารของเรา เนี่ยจ้ะน่าทานปะจ๊ะ เนี่ยจ้ะที่รักจ๋ามีผัก มีปลา มีมันฝรั่งจ้ะ เดี๋ยวมาทานกันเนอะที่รักจ๋า เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเจ๊แมวก็จัดจานต่อไปจ้ะ โอเคจ้ะ เนี่ย น่าทานปะจ๊ะแซ่บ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  มาแซ่บแซ่บกันจ้ะที่รักจ๋า เดี๋ยวเวลาไปทานเจ๊แมวจะโชว์ให้ดูเนอะยังอยู่ในตู้จ้ะยังอยู่ในตู้อีกสองอันเดี๋ยวเจ๊แมวจะเอาเอาออกจ้ะปล่อยให้เขาสุกอีกสักนิดจ้ะที่รักจ๋า อ๋อยังมีไอ้นี่จ้ะยังมีผัดยังยังไม่จบจ้ะขอโทษที ยังมีผัดไอ้นี่อยู่จ้ะผัด กับอะไรเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวเจ๊แมวใส่ข้างๆก็ได้ใส่ถ้วยอันนี้จ้ะผัดเออ ผัดผักกับ เขาจะออกเปรี้ยวๆจ้ะกับ น้ำส้ม น้ำส้มสายชูทำด้วยน้ำองุ่นเนี่ยจ้ะเขาเรียกปลาซีโก นะ เราก็ใส่ไปในนี้เลยจ้ะ ก็นี้ก็มีผัดผัก จ้ะแค่นี้ ไม่ต้องใส่เยอะแค่นี้จบจ้ะที่รักจ้ะ สามีทานเยอะไม่ได้จ้ะเดี๋ยวอ้วน ให้เขายุบลงกิโลหน่อยจ้ะ ให้ทานผักเยอะๆจ้ะ นี่ ไง น่าทานป่ะจ๊ะที่รักจ๋าโอเคเนอะเพื่อนจ๋าเดี๋ยวมา เนี่ยจ้ะเดี๋ยวมาดูกันจ้ะว่าเออไม่ใช่มาดูเดี๋ยวมาทานกับเจ๊แมวจ้ะนี่ แซ่บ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 ผัก ร้านอาหารเจ๊แมวจ้ะ ร้านอาหารคุณหนูเจ๊แมว <laughs> เนี่ยจ้ะ โอเคจ้ะเพื่อนๆจ๋า love you เดี๋ยว love you love you my friend come eat together with แมว today restaurant day fish fish fishing <laughs> รักเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวมาทายเจ๊แมวเนอะ love you my friend welcome after แมวโชว์ดูอีกทีจ้ะ โอเคจ้ะรักเพื่อนๆทุกคน